สวัสดีครับวันนี้ผมพะโล้นะครับมาเพื่อนๆมาเดินที่เชียงใหม่กันนะครับ นี่ครับพบกับเพื่อนคนแรกครับเบียร์ครับ
ที่อะไร
ที่เรามาเดินกันที่นี่ทำไมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับเรามาเจอเพื่อนคนต่อไปนะครับ เป็นน้องผมเองนะครับ ครับนี่เรามาเดินเชียงใหม่กันทำไมครับ
เดินเล่นครับ
เดินเล่นนะครับ นี่คือเรามาเดินกันที่ไหนเรายังไม่รู้นะครับแต่รู้ว่ามันเป็นเชียงใหม่นะครับตอนนี้
เดินไปเรื่อย
นี่ครับเพื่อนคนต่อไปครับ ชื่ออะไรครับ
โดมครับ
ชื่อโดมอะไรครับโดมปากการัน
ที่ป่าก็ได้
คุณมานี่ทำไมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โห
ชวนผมมาครับ
ใครมา
ตอนนี้เราก็มี
พี่เสกมา
ซันนี่มาด้วยนะครับ
พี่เสก
คุณชื่ออะไรครับ
ยังไม่รู้จักตัวเองเลยนะ
คุณมานี่ทำไมครับ
โดนเสี่ยวแม่งลากมา
โดนเสียวแล้วครับโอ้โห
เสี่ยวเสื้อเขียวๆอ่ะ
นี่ เพื่อนอีกคนครับที่มาด้วยกันในวันนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อก๊อฟครับ
ชื่อกอฟครับ ชื่อครับแล้วนี่คนขับรถครับโอ้นี่ชื่ออะไรครับ
เป้ครับมิสเตอร์เป้คุงครับ
คุณมาทำไมครับคุณขับพาผมมาทำไมเนี่ย
มาตีแบตแล้วเก่าครับ
มาตีแบตแล้วกลับนะครับโอ้ มากับน้องแฟนสาวครับ
ครับ
โอ้โห
น้องเฟิร์นครับ
น้องเฟิร์นเฟิร์นอะไรครับ
มันอย่าง
เฟิร์นไหนครับ
เราไปถามคนหลังบ้างดีกว่า พอแล้วเฮ้ยคนหลังเล่นยังเนี่ย
แล้วครับตอนนี้เรากำลังไปสู่จุดมุ่งหมายครับไอเบียร์ไปแล้วไปแล้วครับ
เบียร์ ไอ้ไปแพ้มา
ไปแล้วไปแล้วครับ ตอนนี้เรามายังหาจุดมุ่งหมายไม่เจอนะครับ เราจะมาเดินเซ็นทรัลนะครับ
ครับ
เซ็นทรัลที่เชียงใหม่ครับเรายังไม่เคยมานะครับเราเคยมาครั้งแรกครับ
เราให้ไอ้เสี่ยวนำขบวนครับ
มันแปลกตามากเลยครับเป็นการมาที่แปลกตามากเลยครับ
พักกองหล่นแตก
โอ้
10,000
นี่ครับนี่มันเรียกปั๊มอะไรวะ
เชล
ปั๊มเชลครับปั๊มเชลเชียงใหม่ครับโอ้โหมัน
มัน
อลังทางมากเลยครับ
ไม่เหมือนบ้านเราไหนวะ
โอ้โห
นี่ดีกว่า
สุดยอดจริงๆครับ การจราจรก็ติดขัดไม่ต่างจากกรุงเทพนะครับโอ้โห
เหลือเหี้ยอะไรอะ
สาวครับ โอ้โห
มันตลกเยอะ ว่าได้ไปดู
อันนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ก่อนครับ